الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องผู้ฟังที่เคารพและรัก วันนี้ก็ ยังคงดำเนินตามหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็มันเป็นเรื่อง ธรรมดาง่ายๆยากปักคอกแหละครับแต่ว่าใกล้ตัว แล้วก็ยากที่จะรักษานะครับยกเว้นว่ามีจิตใจเปิดกว้าง สว่างไสวสำหรับหลักธรรมคำสอนก็จะรักษาง่ายนะครับ ในวันนี้นำเสนอหะดีษบทที่36นะครับ เรื่องการเดินทาง ไปแสวงหาความรู้ ความรู้นั้น ต้องออกเดินทาง มันเกี่ยวข้องกันไหม นี่คือในสมัยโบราณ จะ หาความรู้ก็ ต้องออกเดินทางเพราะว่าบางทีความรู้อยู่ในแดนไกล เดี๋ยวนี้ก็มีนิยมกันเหมือนกัน เดินทางออกไปต่างประเทศ ต่างเมืองไปเรียนรู้ จากแหล่งที่มีความรู้ แต่ว่าสะดวกกว่าเพราะว่าบางทีอยู่ในมุ้งไม่ต้องเดินทางความรู้ กับเดินทางมาหาท่าน ท่านเปิดช่องทีวี ท่านเปิดคลื่นวิทยุ หรือเปิดมือถือกำลังเดินทางก็มีความรู้ได้เห็นไหมครับ มันสะดวกความรู้มันอยู่แค่เอื้อม แต่ว่าจะรับความรู้นั้นหรือไม่ก็อีกเรื่องนึง ในโบราณนั้นลำบากมากเลยนะครับ จะหาความรู้โดยเฉพาะเรื่องหะดีษสัก บทหนึ่งเนี่ยบางทีเดินทาง 3-4 เดือน บางทีเดินทาง 3-4 เดือนพอไปถึงแล้ว รับรายงานหะดีษจากคนคนนั้นไม่ได้เพราะสภาพไม่เป็นที่ยอมรับต้องกลับ ในประวัติบันทึกไว้อย่างนั้นเลยโอ้โห เขาบากบั่นกันน่าดูนะครับในเรื่องของความรู้แต่สมัยนี้ ความรู้มาอยู่แค่เอื้อมแต่ทำไมก็ไม่รู้ยังไม่อยากจะรู้อยู่นั่นแหละ เพราะอะไรก็ไม่ทราบได้นะครับเรามาดูหะดีษกันดีกว่า หะดีษนั้นอบีฮุรอยเราะห์เป็นผู้รายงานนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ กล่าวว่า มันนัฟฟะซะ อันมุมินินกุรบะตัน มิน กุร มันนัฟฟะซะอันมุมินินกุรบะตันมินกุรบิดดุนยา นัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตัน มินกุรบิเยามิลกิยามะห์ ท่อนนี้ของหะดีษ ท่านรอซูลแจ้งให้ทราบว่า ใครก็ตาม ที่ กำจัด ปลดเปลื้องนัฟฟะซะ อันมุมินิน ให้พ้นไปจากผู้ศรัทธาคนหนึ่งคนใดซึ่งกุรบะตัน ความทุกข์ยากเดือดร้อนอย่างหนึ่งอย่างใด เห็นไหมครับ ความเดือดร้อนความทุกข์ยากยากจนขัดสนขาดแคลนเดือดร้อนทั้งนั้นแหละครับความทุกข์ทั้งนั้น แต่ละคนก็อยากจะให้มันหมดไป แต่บางทีต้องการความช่วยเหลือนั้นใครก็ตามที่ยื่นมือมาช่วยเหลือในเรื่องอย่างนี้ ครั้งหนึ่งครั้งใดอย่างหนึ่งอย่างใด ในเรื่องของทางโลกในเรื่องของการดำรงชีพในโลกนี้ นัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตัน มินกุรบเยามิลกิยามะห์ อัลลอฮ์จะทรง ปลดเปลื้อง อันฮูให้พ้นไปจากเขาผู้ที่มาช่วยนั้น ความทุกข์ เดือดร้อนอย่างหนึ่ง ของเขาในวันกิยามะห์โอ้โหค่าตอบแทน ความเดือดร้อนดุนยา แลกด้วยกับ ความเดือดร้อนแห่งอาคิเราะห์ โอ้โหมหาศาลจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะ ตรงนี้มันหนัก ตรงโน้นมันหนักกว่านะครับ หิวตรงนี้ เมื่อ มีผู้ช่วยก็หายหิว หิวตรงโน้น ไม่มีผู้ช่วยก็หิวจะมาช่วยก็ช่วยไม่ได้ยกเว้น อัลลอฮ์จะช่วยเท่านั้นและทำยังไงที่จะให้อัลลอฮ์ช่วยก็นี่แหละ ถ้าเคยช่วย เคยปลดเปลื้องให้ผู้อื่นมาก่อนก็จะได้รับค่าตอบแทนนะครับยอมัลกิยามะห์ วะมันยัสซรอะลามุอซิริน ยัสซรอัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ใครที่ อำนวยความสะดวกโดยเฉพาะคนที่ขัดสนคนที่ขาดแคลนนี่ มุอซิริน อย่างมากนะครับใครที่ไปช่วยเขา นะครับ ช่วยเขา คำตอบก็คือ อัลลอฮ์จะเอื้ออำนวยให้กับเขา ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ดังนั้นหลายคนก็มีความเชื่อว่า เรา ช่วยเหลือคนทุกข์ยาก อัลลอฮ์จะให้ฐานะกับเรา เราช่วยเหลือคนเจ็บไข้ได้ป่วยเดือดร้อนเราก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะฟื้นหาย เรายิ่งแจกจ่ายกับคนยากคนจนอันนี้ก็เป็นส่วนของความจริงที่มีอยู่และก็ตามเนื้อหาสาระของหะดีษและจะทำให้อายุยืนยาวนานก็วัลลอฮุอาลัม แต่เนียดให้ดีนะครับ อย่าไปเนียดว่าทำบุญเพื่อให้หายไข้ มันจะได้เพียงหายไข้ผลบุญมันจะไม่ได้ ไม่ต้องไปนึกเลยว่าทำบุญเพื่อให้หายไข้ ทำบุญเพื่ออัลลอฮ์ แล้วการหายไข้นี่อัลลอฮ์ให้อยู่แล้วนะครับ เป็นการตอบแทนความดีผลบุญอาคิเราะห์ก็จะได้นี่แหละข้อต่างระหว่างคนทำบุญมีจิตใจเอื้อเฟื้อที่ มีจิตใจบริสุทธิ์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์จะได้รับสองโลกแต่คนที่มีความใจบุญเอื้อเฟื้อไม่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์จริงๆจะได้เพียงโลกเดียวนะครับ ว่ามันซะตรอมุสลิมันซะตรอฮุลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ใครที่ปกปิดความลับของมุสลิมคนหนึ่งคนใด นะครับซะตรอฮุลลอฮุ อัลลอฮ์ก็จะปกปิด เขา ในเรื่องความลับของเขา ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ในโลกนี้และโลกหน้าโอ้โห แต่ละคนมีความลับนะครับ ความลับ ที่ไม่สามารถจะเปิดเผยแต่มีบางคนนะครับใกล้ชิด ก็รู้ความลับ ก็ นำความลับที่ อุตส่าห์ปกปิดหรือบางทีถูกเปิดเผยออกมาแล้วจะทำให้เสียหายทั้งเกียรติยศและชื่อเสียงก็ต้องปกปิดแล้วก็ช่วยกันปกปิดเอาไว้อย่างเนี้ยเราก็จะปกปิดความไม่ดีให้กับคนคนนั้นด้วยในวันอาคิเราะห์และก็ในดุนยาเพราะนั้น เรื่องอะไรอะไรก็อย่าทำให้มันสว่างไสวด้วยปากนะครับก็ถ้ามันเป็นของที่ไม่ดีงามก็ปกปิดเอาไว้ยกเว้นในกรณีเดียว ในกรณีพยานนะครับ พยานนี้ให้ เปิด ความลับอะไรบางอย่างได้เพราะ จะได้นำมาซึ่งข้อตัดสินที่ถูกต้องนำมาซึ่ง สิทธิที่ชอบธรรมไงล่ะ แต่ไม่ใช่เป็นอาชีพนะครับชอบไปคุยเขี่ยความลับของคนอื่นเขาอะ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องนะครับ จะได้ค่าตอบแทนจากอัลลอฮ์ซึ่งการปกปิดของพระองค์ในความลับของตนก็อย่าได้ไปปากสว่างเปิดเผยความลี้ลับของคนอื่นความลี้ลับของคนอื่นเขา วามันซาลากา และใครก็ตามที่ ออก ตอรีก่อนเดินทาง สมัยก่อนเขาใช้คำว่าสลักและปีนป่ายเพราะว่าการเดินทางแต่ก่อนนั้นไม่ใช่สะดวก 4-5 ชั่วโมงก็ไปแล้วเมืองนอก ขี่อูฐแรมเดือนแล้วก็อูฐก็บางทีก็เดินไปตามท้องทุ่งทะเลทราย ขึ้นเนินสูงลงที่ต่ำ ตะเกียกตะกายไหลเขาจึงใช้คำว่าสลักคือลำบากมากนะครับ ลำบากมากหรือไม่ก็เดินทางเรือทะเลก็โต้คลื่นฝ่าลมไปนะครับ ยัลตามิซูฟีฮิอิลมัน ออกเดินทางรอนแรมไปด้วยความยากลำบากเพื่อแสวงหาความรู้นะครับอิลมัน ซะฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอรีกอนอิลัลญันนะห์ อัลลอฮ์จะเอื้ออำนวยความสะดวก ช่องทางของเขาไปสู่สวรรค์โอ้โห เพราะนั้นคนที่หาความรู้โดยเฉพาะความรู้เรื่องศาสนา ด้วยความอดอยากหิวโหย ระยะยาวแรมปีนี้ ทางสู่สวรรค์ของเขาอัลลอฮ์จะให้สะดวกง่ายได้นะครับ วะมัจตะมะกอมุนฟีบัยตินมินบุยูติลลาห์ ยัตลูนะ กิตาบัลลอฮ์ วะยะตะดารอซูนะฮู บัยนะฮุมอิลลานะซะลัตอะลัยฮิมุสสกีนะฮ์ วะฆอชิยัต ฮุมุรเราะห์มะฮ์ วะฮัฟฟัตฮุมุลมะลาอิกะฮ์ วะซะกะรอฮุมุลลอฮุฟีมันอินดะฮ์ ท่อนนี้ก็เกี่ยวข้องกันกับ การ กระทำสิ่งที่ดีนะครับซึ่งบอกว่า ตลอดระยะเวลาที่คนกลุ่มหนึ่งไปรวมกันอยู่ในบ้านแห่งหนึ่ง ตราบที่พวกเขายังรวมกันอยู่ โดยเฉพาะไบตินมินบูยูติลลาในมัสยิด บ้านของอัลลอฮ์ไปนั่งรวมกันเห็นไหมครับ ไปแต่เช้าวันศุกร์ หรือว่างๆ ไปละหมาดแล้วก็นั่งแต่บางทีมันไม่ใช่อย่างที่ว่าในหะดีษนะครับ นั่งแล้วก็ลากกระโถนออกมา ลากกาออกมาลากชามบุหรี่ออกมาลากใบบารักัตออกมากระท่อมครับเคี้ยวกันกรอบแกรบกรอบแกรบแล้วก็สำมะเลเทเมากันในเรื่อง พูดจาไร้สาระ อันนี้ไม่เกิดประโยชน์นะครับไปนั่งแล้วควรจะให้เกียรติสถานที่คือบัยตุลลอฮ์ไปนั่งแล้วก็ควรจะทำตามในหะดีษก็คือยัตลูนะกิตาบัลลอฮ์ อ่านอัลกุรอานอ่านหะดีษก็ยังดีนะครับวะยะตะดารอซูนะฮูบัยนะฮุมแล้วก็ หาความรู้ต่อกัน อายะนี้มันจะอ่านอย่างไรอ่านแล้วมันแปลว่าอะไรใช้อะไรห้ามอะไรมีความหมายอย่างไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อิลลานะซะลัตอะลัยฮิมุสสกีนะ ก็จะไม่มีเกิดอะไรขึ้นนอกจาก จะเกิดสกีนะ ความสงบอบอุ่นทางใจวะกอชิยัตฮุมุรเราะห์มะ ความเมตตากรุณาของอัลลอฮ์ก็จะปกคลุมพวกเขาวะฮัฟฟัต ฮุมุลมะลาอิกะฮ์มาลาอิกะฮ์ก็จะมาห้อมล้อมเขาวะซะกะรอฮุมุลลอฮุฟีมันอินดะอัลลอฮ์ก็จะ รำลึกระบุพวกเขาณที่พระองค์ด้วย ว่ามัน บะตอบิฮีอามาลูฮู และใครก็ตามที่ การกระทำเขาเชื่องช้า เฉื่อยช้ายืดยาดไม่กระปรี้กระเป๋าลัมยุสเรียบิฮีนาซาบุ เชื้อสายจะไม่ทำให้เขาว่องไวก็คือ เผ่านี้นามสกุลนี้พวกนี้มันเป็นคนขยันนี่หว่ามันเป็นคนปราดเปรื่องนี่หว่าแต่ตัวเอง มีอยู่ในนามสกุลนั้นในเผ่านั้นแต่ว่าอุปนิสัยมันย่ำแย่ ซึ่งเชื้อสายช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับในนี้หะดีษเป็นอย่างนั้นเราว่าฮุมุสลิม บิฮาดัลลับอันนี้ก็เป็นข้อความที่บ่งชี้โดยเฉพาะเน้น คุณความดีของเรื่องวิชาความรู้ ตั้งแต่เรียนและ นั่งคุยวงคุยศึกษาหารือทบทวนกันก็จะได้มาซึ่งคุณงามและก็ความดีจากความรู้นั้นได้รับความสงบ อบอุ่นขึ้นภายในจิตใจ อัลลอฮ์ก็จะระบุถึงรายนามของผู้ที่อยู่ในคุณความดีวงนั่งคุยที่ดีนั้นมาลาอิกะฮ์ก็จะมาให้ความร่มเย็นด้วยกับการกางปีกห้อมล้อมนะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยู่ในบันทึกของหะดีษอิหม่ามมุสลิมนะครับ ก็เป็นบรรทัดฐานในเรื่องสิ่งที่ดีนะครับโดยเฉพาะบ้านของอัลลอฮ์นั้นให้เกียรตินะครับอย่าได้ไปทำสเพเหระอย่าได้ไปพูดเรื่องของกิเลสตัณหาเรื่องของดุนยาในมัสยิดขนาดคนไปร้องตะโกนตามหาอูฐหายในมัสยิดนบีจึงขอดุอาว่าอย่าให้มันเจอเลยนะครับ เพราะนั้นบ้านของอัลลอฮ์ถูกสร้างไว้เพื่อเป็น สิ่งที่หล่อหลอมส่วนที่ดีปลูกฝังสิ่งที่ดี ในศาสนาเท่านั้นนะครับอย่าได้เอาสิ่งที่ไม่ดีบางคนก็ไปนะครับไปมัสยิดติดเป็นกิจวัตรแต่ไม่ได้ไปหาความ ดีที่เป็นความรู้นะครับแต่ก็ยังดีหน่อยไปมัสยิดประจำไปละหมาดแต่จะให้ดีมากกว่านั้นนะครับก็หาความรู้นะครับไม่ใช่พอเสร็จ ก่อนจะขึ้นละหมาดก็คุยกันซะ สารพัดจนแก่ๆแล้วเพิ่งจะละหมาด เวลา จวนนะครับหรือละหมาดแล้วก็แทนที่จะมาทบทวนในเรื่องความดีในเรื่องของศาสนากับคุยกันเรื่องอื่นๆก็ติดไปในกิจวัตรอย่างนั้นซะก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ วันนี้ก็คงจะสมควรกับเวลาลงอีกแล้วนะครับก็ต้องจากลาไปก่อนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม